สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยจะลวกผักนะจ้า นี่จ้า แม่ปอยจะมาบอกเคล็ดลับลวกผักจั่งใดบ่ให้สีดำสีคล้ำนะจ้า ได้สีสวยนะจ้านี่ อันนี้ผักสดๆจากสวนนะจ้า จะมีรอยเปื้อนแหน่จักหน่อยจ้ะ ล้างทำความสะอาดจ้ะ หั่นผักตามที่มักเลยเด้อจ้า แม่ปอยก็จะเห็นบ่จ้ะ ปลอดสารพิษจ้า มีแมงพร้อม ผ่าครึ่งเนาะจ้ะ อืม นี่จ้ะ แม่ปอยจะใส่เป็นซองผักนะจ้ะ นี่ ล้างทำความสะอาด ล้างน้ำเปล่าธรรมดานี่ล่ะจ้ะ ล้าง เพราะเป็นผักปลูกเองเนาะจ้ะ ผักปลอดสารพิษ ถ้าว่าผักมันชิ้นใหญ่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ มีดจิ้มตรงกลาง ผ่าครึ่งจักหน่อย แต่ว่าแม่ปอยบ่ผ่าฮอดอัน ฮอดอันตรงนี้มันเด้จ้ะนี่ ตรงนี้แม่ปอยบ่ผ่าฮอด เพราะว่าเวลาลวกมันจะเละเนาะจ้ะ นี่ มันจะแตกออกจากกัน มันจะบ่สวย ตอนนี้แม่ปอยก็ตั้งน้ำ ตั้งน้ำให้เดือดรอก่อนเลยนะจ้ะ นี่ ผักสดๆ นี่จ้ะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะจ้ะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่เกลือลงไปจ้ะ แล้วก็ผงชูรสลงไป นี่จ้ะ เพราะว่าถ้าใส่หลายก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะว่ายามนั้นน่ะก็เอาไปล้างคือเก่านะจ้ะ ตักฝุ่นออกก่อน แล้วก็เอาผักลงเลยนะจ้ะ ถ้าน้ำบ่เดือดห้ามเอาผักลงเด็ดขาดนะจ้ะ ให้น้ำเป็นแบบนี้ก่อน เอา เอาผักมาลงจ้ะ แม่ปอยก็สิลวกผักไปกินอยู่ไร่เนาะจ้ะ ยามมื้อเช้า เตรียมของไปไร่นี่จ้ะ เอาลงไปเลย ใส่น้ำหลายจักหน่อย ให้น้ำท่วมผัก ผักจะได้สีสวยๆ นี่ลงไปเลยจ้า จ้าแล้วก็ จัดเรียงชิ้นผักนะจ้า ให้จุ่มลงน้ำให้หมด จ้าแล้วก็ปิดฝา ให้น้ำเดือดก่อน ปิดฝาให้เดือดให้ผักสุกค่อยกลับมาพ้อกันใหม่นะจ้า เดือดรอบแรกนะจ้าเปิดฝาเลย กลับด้านผัก ให้สุกทั่วถึงนะจ้า จ้าเห็นบ่จ้าสีสวยเนี่ย นี่ ปิดไปอีกแป๊บหนึ่งจ้าความสุกนี่ตามใจมักเลยนะจ้า ผู้ใดกินมักกินผักผักแบบ กึ่งกึ่งสุกหรือว่าแบบแบบนิ่มก็ตามความชอบเลยจ้าลวกแบบเดียวกันนี่แหละจ้า ปิดฝาไว้ก่อน ตอนนี้ผักสุกแล้วนะจ้า สุกแล้วตักขึ้นนอกน้ำเย็นทันทีเลยจ้า นอกน้ำเย็นทันทีเลยนะจ้า เห็นบ่จ้าผักสีสวยจ้าบ่ดำบ่คล้ำนะจ้า นี่จ้า นอกน้ำเย็นแป๊บนึงนะจ้าแล้วค่อยหยิบขึ้น นี่แล้วแม่ปอยจับให้เบิ่งขออนุญาตใส่มือเนาะจ้าแม่ปอยล้างมือแล้วเรียบร้อยนี่จ้ะเห็นบ่จ้านี่เบิ่งใกล้ๆเลยจ้า สีของผักสวย นี่จ้า จ้าจัดเรียงเลยจ้า นี่ จ้า จะเสร็จเรียบร้อยจ้าผักลวกนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอยมื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ